ลูกหมู ชีวิตเธอก็เหมือนไข่ใบนี้แหละ ถ้าเธอไม่คว้าโอกาสเอาไว้ แล้วปล่อยมันไป มันก็จะแตก
หยก เธอทำแบบนี้ทำไม นี่มันของซื้อของขายนะ
โธ่แค่ไข่ใบละ5 บาท ฉันมีจ่ายให้เธออยู่แล้ว ไม่ต้องซีเรียสหรอกลูกหมู
แล้วเรื่องที่เธอจะพูดหมดหรือยัง ฉันจะได้ทำข้าวให้ลูกค้าต่อ
ยัง ฉันถามจริงๆเถอะลูกหมู ฉันอุตส่าห์เอาโอกาสพลิกผันฐานะมาเสนอให้เธอถึงที่ เธอจะปฏิเสธฉันจริงๆหรอ
อืม ฉันไม่สนสิ่งที่เธอชวนหรอก มันไม่ใช่แนว
ไม่ใช่แนว แล้วแนวเธอเป็นแบบไหน เป็นแม่ค้าขายไข่ทอดไปวันๆเนี่ยนะ สู้ไปเป็นเด็กเสี่ยแบบฉันดีกว่า วันๆไม่ต้องทำอะไรให้เหนื่อยเลย แถมยังได้แต่งตัวสวยๆ มีเงินมีทองใช้ สบายมากเลยนะลูกหมู
หนูโยก หนูจะทำอะไรหนูก็ทำไปคนเดียวเถอะไม่ต้องมาชวนลูกป้าหรอก แต่ป้าจะบอกอะไรหนูไว้ให้นะ เงินทองมันไม่ได้หามาง่ายๆมันต้องแลกมาจากความเหนื่อยอยู่แล้ว ในส่วนงานที่หนูทำมันสบายได้เงินง่ายก็จริง แต่เชื่อป้าเถอะสักวันมันก็ต้องหมดไปคนเรามันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนหรอกลูก
โอ๊ยป้าจุ๋ม ป้ารู้จักนวัตกรรมที่ชื่อคลินิกเสริมความงามไหม เดี๋ยวนี้ฉีดนู่นเติมนี่ก็สวยได้ยัน100 ปีแล้วป้า ลูกหมู ฉันว่าหน้าอย่างเธอเนี่ย พวกเสียๆน่าจะชอบนะ ดูคมเข้มมีเสน่ห์ดี เสริมนู่นนิดนี่หน่อย ฉันว่าโอเคแล้ว
พอเธอหยก ฉันว่าฉันเป็นแบบนี้แหละดีแล้ว ขอบใจเธอมากนะ ที่เป็นห่วงฉัน
โอ๊ยแล้วแต่แล้วกัน สองแม่ลูกนี่ หัวไม่พัฒนาเลย ถึงว่าเป็นได้แค่แม่ค้าไปวันๆ ไปแล้วนะป้า สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะลูกหมู เชิญขายไข่เจียวต่อไปเถอะ
แม่คะ เราเป็นแม่ค้าอย่างที่หยกพูด แล้วเมื่อไหร่เราจะมีเหมือนคนอื่นเขาบ้างล่ะคะ
หนูฟังแม่นะลูกหมูทุกอาชีพสามารถสร้างฐานะให้เราได้ ถ้าเราขยันเก็บเล็กผสมน้อยแล้วเราก็จะมีทุกอย่างเอง มันอาจจะช้าหน่อยนะแต่มันต้องมีแน่นอนลูก
ค่ะ แม่
ครับคุณพ่อ คุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะ คุณพ่อเชื่อมือผมได้เลย ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแวะเข้าไปดูก่อนนะครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ ก่อนไปที่ทำงาน แวะหาอะไรกินก่อนดีกว่า
อ้าวสวัสดีจ้ะพ่อหนุ่มกินอะไรดีวันนี้ ข้าวไข่เจียวใส่ได้ทุกอย่าง ราคาเดียวกัน30 บาท เอาอะไรดีจ๊ะ
งั้นผมเอาหมูสับแล้วก็ผักครับ
ได้จ้ะนั่งรอสักครู่นะเดี๋ยวป้าเอาไปเสิร์ฟ
ครับ
แม่คะเฮียบอลโทรมาบอกว่าเดี๋ยวเอาแก๊สมาส่งให้ช่วงเย็นๆนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ
ไม่เป็นไรลูกเรายังมีใช้อยู่ มาก็ดีแล้วมาทอดไข่ให้ลูกค้าหน่อย
ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำ
อ๋อ ได้ค่ะแม่ รอแป๊บนึงนะคะคุณลูกค้า
อ๋อ
ไม่ได้หรอก
ครับ
เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น
ใส่อะไรบ้างคะแม่
เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความ
หมูสับกับผักลูก
อ๋อ
ฝัน อยากเข้าไปทักอยากเข้าไปถามแต่ใจก็ยังไม่กล้าอยากจะได้เบอร์อยากจะแลกไลน์ได้ไหมถ้าเธอไม่ว่า
นี่ค่ะ ข้าวไข่เจียวร้อนๆ
เธอรู้ไหมตั้งแต่เจอน่ารัก
ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
แรกพบฉันก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมา อย่าปล่อยฉันต้องเพ้อแบบนี้อีกต่อไป ช่วยเฉลยหน่อยได้ไหมแค่ส่งยิ้มจะส่งใจไปให้เธอ
อืม อร่อยมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ว่าแต่ คุณชื่ออะไรเหรอครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล
เอ่อ ฉันชื่อลูกหมูค่ะ
ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจ
แล้วคุณชื่ออะไรเหรอคะ
อ๋อ
ละลายยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจยิ้ม
ผมชื่อปีเตอร์ครับ นี่คุณกับแม่คุณขายข้าวที่นี่ประจำเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ให้ฉันอีกทีถ้าไม่มี
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ
ใคร
เปล่าหรอกครับ
ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ
ถามเฉยๆเผื่อว่า จะได้แวะมากินบ่อย
ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจถ้าเธอยังไม่มีใครก็ช่วยส่งยิ้มให้ฉันหน่อย
แหม พ่อหนุ่ม มองลูกสาวป้าหวานขนาดนั้นเอาสินสอดมาขอลูกสาวป้าดีกว่าไหมป้าคิดไม่แพงหรอก
แม่พูดแบบนี้ได้ยังไงเสียมารยาทลูกค้า คุณทานต่อเถอะค่ะ
ๆเออป้าครับ
ว่าไงจ้ะลูกข้าวไม่พอเหรอ
อ๋อเปล่าหรอกครับ ผมแค่จะถามว่าถ้าพรุ่งนี้ผมขอมาเป็นลูกมือป้าขายข้าวได้ไหมครับ พอดีช่วงเย็นผมว่างไม่อยากอยู่เฉยๆนะครับ
มาสิลูกป้าอนุญาต
มาเลยคุณเดี๋ยวฉันสอนทำสูตรข้าวไข่เจียวของร้านฉันด้วย
ครับ รับทราบครับ
ค่ะเสีย แค่เสียโอนเงินมาหยกก็พร้อมทำทุกอย่างให้แล้วค่ะ สั่งมาได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้หยกจะเข้าไปที่ LKT Group ไปทำให้ท่านประธานที่นั่น ยอมรับข้อตกลงของเสียให้ได้ ค่ะเสีย รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ
อย่าลืมนะลูกหมู หลังเก็บร้านเสร็จไปเที่ยวที่ทำงานฉันกัน ป้าด้วยนะครับ
จ้า แล้วจะไม่บอกจริงๆเหรอว่าที่ไหน
ยังครับป้า ความลับ
เอาเงินมาให้พวกป้าค่าอะไรเหรอหนูโยก
เอาข้าวไข่เจียวจานหนึ่งไม่ต้องทอนค่ะ
ข้าวไข่เจียวมาจานละ30 บาท ทำไมเธอต้องเอาเงินเป็นปึกมาจ่ายด้วย
นั่นสิครับ อวดรวยเกินไปหรือเปล่า ผมว่าเก็บเงินไว้ใช้ยามจำเป็นดีกว่านะครับ
มันก็เรื่องของฉันไหม เงินมันคือเงินฉัน ไม่ใช่เงินของพวกเธอ อย่าสอด ฮะ ดีซะอีกนะ ที่ฉันจ่ายเงินให้ขนาดเนี้ยเพราะป้ากับลูกหมูขายข้าว10 ชาติก็ยังไม่ได้เท่าปึกนี้เลย
หนูโยก ป้าไม่รู้หรอกนะ ว่าหนูจะรวยล้นฟ้ามาจากไหน แต่หนูเก็บเงินของหนูไว้เถอะจ้ะ ป้าไม่ต้องการ
แล้วแต่นะป้า หนูเอาเงินมากองตรงหน้า ป้าไม่เอาก็ไม่เป็นไร พอดีวันนี้หนูมาทำธุระให้เสีย แล้วพอเสร็จธุระหนูก็จะได้เงิน10 ล้านก็เท่านั้น
10 ล้านเลยเหรอ งานอะไรอ่ะ
ก็ งานติดต่อธุรกิจกับท่านประธาน LKT Group ยังไงล่ะ แต่คนอย่างเธอคงไม่รู้จักหรอกลูกหมู เพราะเธอ มันอยู่แค่เนี้ย
นี่คุณครับ คนเราสูงขึ้นได้ด้วยการยืน ไม่ใช่การกดหัวคนอื่นให้ต่ำลงแบบนี้นะครับ
เอ๊ะไอ้นี่ แกเป็นใครเนี่ยฮะ มาต่อล้อต่อเถียงกับฉันแทนป้าจุ๋มกับลูกหมูทำไม หรือว่าเป็นแฟนลูกหมู เฮ้ย เป็นไปได้นะเนี่ย ลูกจ้างร้านไข่เจียว พบรักกับเจ้าของร้าน เหมือนในละครเลย ลูกหมู เธอไม่ต้องเศร้าไปนะ เพราะคุณค่าของเธอมันก็มีได้เท่านี้แหละ
หยก
หนูโยกทำไมว่าลูกป้าแบบนี้ดูถูกกันมากเกินไปแล้วนะ
หนูไม่ได้ดูถูกค่ะป้า หนูพูดความจริง อย่างลูกสาวป้าเนี่ย ไม่มีทางได้สามีรวยหรอกค่ะ ไปก่อนนะคะ ท่านประธานรอหนูอยู่ <laughs> เรานี่มันทรงพลังดั่งเฟอร์รารี่ที่ไม่เคยคิดเบรกจริงๆ
ไม่เป็นไรนะคุณ ไม่ต้องมาสนใจคำพูดเขาหรอก ไม่เป็นไรนะครับป้า
จ้า
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย ชักช้าจริงๆเลย เดี๋ยวเสี่ยก็ด่าฉันอีก
สวัสดีครับ คุณหยก
เอ้า นาย มาส่งข้าวไข่เจียวเหรอ อุ๊ย มากันทั้งครอบครัวเลยอะ
ผมไม่ได้มาส่งข้าวไข่เจียวหรอกครับ แต่ผมพาลูกหมูกับป้าจุ๋มมาเที่ยวบริษัทของผมต่างหาก
หมายความว่ายังไง บริษัทของนาย
ก็หมายความว่าผมคือคนที่คุณรออยู่ไงครับ
อย่าบอกนะคะ ว่าคุณคือประธานบริษัท
ใช่ครับ
ประธานบริษัท
ผมจะไม่เซ็นสัญญาอะไรให้กับคุณ หรือแฟนคุณทั้งนั้น
หยกขอโทษค่ะ อย่าปฏิเสธหยกเลยนะคะ เดี๋ยวหยกโดนเสียว่า
เชิญครับ เชิญคุณออกไปจากบริษัทผมได้แล้ว อย่าให้ผมต้องโทรเรียกเสี่ยของคุณมาที่นี่
อย่าโทรนะคะ อย่าโทร ฉันจะโดนเสียเตะไหมเนี่ย
ลูกหมู อยู่ทานข้าวด้วยกันที่นี่ก่อนนะเพราะเดี๋ยวคุณพ่อกับคุณแม่ฉันจะเข้ามา ป้าจุ๋มเนี่ยนะครับ
เออจะดีเหรอคุณ ฉันไม่สมควรอยู่ที่นี่นะ
สมควรสิลูกหมู คนอย่างคุณมีคุณค่าในตัวเองมากเลยนะ แล้วอีกอย่างผมก็มีเรื่องที่อยากจะบอกคุณด้วย
เรื่องอะไรเหรอคะ
ผมชอบคุณนะ ผมขอจีบคุณได้ไหม
ตอบไปสิลูกโตมาขนาดนี้แล้วอย่ามัวเคอะเขิน
ว่าไงครับ ผมขอจีบคุณได้ไหม
จะจีบก็จีบสิคะ ไม่ต้องมามัวถามหรอก
ขอบคุณครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก